แล้วก็มาไวรัลที่เพจเลย ตอนนั้นเพจโตเร็วมากแบบดีใจมาก
เออ
เพราะว่ามันเป็นเพจ
เราก็โฟกัสตอนนั้นคืออยากดังก็ทำให้ดังจริงๆแล้วก็ทำได้
ใช่ก็อยากให้ทำให้ดังเลย
โอเค
ปี 2019 เข้ามาใช่ไหมครับ พอ 2020 ก็มา meeting 1 Year แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเกิดวิกฤตเลย ตอนนั้นน่ะ กัปตันโลเด็กออฟไลน์ออกหมดเลย
ตกใจป่าวะตอนนั้นวิกฤตแบบอย่างเงี้ย
ตอนนั้นงง
เออ
เพราะไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือวิกฤต ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันจะกระทบอะไรกับเราอะไรเงี้ยรู้แค่ว่าออฟไลน์ไม่มีแล้วแค่นั้นเอง
เออแบนไม่ได้แล้วทำไงอ่ะตอนนี้แต่ต้องออนไลน์ออนไลน์ก็ยังไม่แข็งแกร่งอีกตอนนี้ทำไงเองวะอะไรเงี้ย
เราก็ทำออนไลน์ ใช่ก็เลยเอกับพี่อั๋นแล้วก็พี่อั๋นก็บอกว่ากัปตันตอนแรกทำม.4 ตอนแรกทำม.4 ก็บอกกัปตันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำแค่ม.4 อย่างเดียวพี่อั๋นบอกว่ากัปตันทำม.5
อืม
ด้วย
อืม
กัปตันก็เลยตัดสินใจทำทั้งม.4 และม.5 พี่อั๋นบอกว่ากัปตัน
อืม
SES กัปตันทำ SES
อืม
กัปตัน SES อีกรอบหนึ่งกัปตัน SES อีกรอบหนึ่งคือเหมือนแบบพูดมาก็ทำไปอ่ะ
เออเออเออ
คือแบบไม่มีพูดตามตรงว่าตอนนั้นคือแทบจะไม่มีสมองเลยพูดมาทำตามพูดมาทำตาม
พ่อบุญธรรมเหรอพ่อบุญธรรมเหรอ
เออใช่ใช่คือเหมือนแบบอ่ะพูดมาก็โอเคทำดูก็ได้อะไรเงี้ยเออเหมือนแบบลองผิดลองถูกอ่ะซึ่ง มันก็เหมือนแบบ เหมือนกับตันลองสนามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าสังเกตอ่ะถ้าไปดูตั้งแต่ต้นเพจกัปตันเลยนะกัปตันจะมีแบบ 3-4 character เกิดขึ้นในปีที่แล้วอ่ะเพราะมันเหมือนแบบกัปตันลองไปเรื่อยๆ character แรกคือ character เขินอาย character ที่2คือ character แบบตลก character ที่3คือ character ดุดุแบบดุมาก character ที่4ก็คือ character ปัจจุบันอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนกัปตันอะลองอาวุธไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนอาวุธแล้วก็จับจุดที่เหมาะสมแล้วเราก็ ที่แบบมันไม่ฝืนร่างกายเราด้วยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองอะไรเงี้ยก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาพี่อ่านบอกให้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับ
พูดง่ายๆในวิกฤตนั้นคือไม่ได้ทำอะไรเลยคือเกาะกับพ่อบุญธรรมของเราอยู่งั้นแล้วก็แบบ
พี่อ่านบอก
อะไรบอกสั่งอะไรก็ทำ
ใช่พี่อ่านบอกว่าให้ AGS AGS อ่ะ AGS เรียนตอนนั้น I31 มาอ่ะ AGS ไม่มีคนสมัครเอาใหม่ก็เอาใหม่ AGS อ่ะมีไว้มีเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีกัน
แต่ปุ๊บติดใจเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะได้เอาใหม่มีอีกอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนแบบมันก็จะค่อยๆแบบเริ่มอินแล้วก็เริ่มชินกับ
เออเออ
คลาส I31 อะไรเงี้ยครับก็เลยค่อยๆค่อยๆเริ่มชินแล้วก็สนุกกับมันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆทดลองไปครับเหมือนลองหยิบอาวุธหยิบชิ้นนู้นชิ้นนี้มาทำหยิบชิ้นนู้นชิ้นนี้มาทำแล้วก็เริ่มเรียนศึกษาเรื่อง ad เรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ยครับเพิ่มเติมแล้วมันก็มีอาวุธสุดท้ายอ่ะพอประมาณสิ้นปีอะครับมันก็มีอาวุธเต็มบารมีแบบเหมือนมีอาวุธเยอะเต็มครบองค์แล้วอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกปีแรกอ่ะมีเด็กน้อยมีเด็กแค่แบบร้อยคนอะไรเงี้ยพอมาปีเนี้ยแค่ครึ่งปีก็แบบเกิน500ไปแล้ว
2010 อ๋อ 2019 2019ไอ้ย2020
2019 50คน
อ๋ออันนั้นคือของเราที่ทำมา
2020 500คน
อ่าฮะ
2021เนี่ยครึ่งปีเนี่ยพันบวก
ครึ่งปีพันบวก
โตแบบมันโตแบบค่อยๆโตครับ
ไม่บอกยอดแล้วกันไปคูณกันเอาเอง
ไม่บอกไม่บอก
<laughs>
อยากสิ่งที่อยากฝากก็คือลองเยอะๆครับแล้วก็ไม่ต้องรอ perfect ลองมันเหมือนแบบว่าเราอะลงสนามรบอะครับแล้วเราจะเจอมีดมีปืนมีธนูเราก็ลองเยอะๆครับแล้วเราก็ดูว่าอาวุธสิ่งไหนอะครับเหมาะสมกับตัวเราแล้วเราก็เลือกสิ่งนั้นอะมาเป็นอาวุธคู่ตัวแล้วพอเราเลือกอาวุธสิ่งนั้นมาเป็นคู่ตัวแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือเราต้อง เหลาอาวุธนั้นให้มันคมขึ้นแล้วมันก็ชัดขึ้นเสมอและเลือกอาวุธที่ถูกมือแล้วก็เหลาให้คมกริบแล้วก็พอไปฟาดฟันในตลาดครับเพราะฉะนั้น
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับน้องนะครับแล้วไว้มีโอกาสเจอกันใหม่เนาะนะครับเดี๋ยวก็หัวใจรัวๆให้กัปตันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในวันเยือนต่อนะครับ